เธอเคยถูกมองว่าเป็นแค่ลูกสะใภ้จนแต่งตัวจนแย่ แต่ทันทีที่เธอเลิกกับเขารถหรูคันหนึ่งก็ปรากฏขึ้นและทุกอย่างเปลี่ยนไปใครจะคิดว่าเรื่องราวนี้จะทำให้ทุกคนช็อกและขอให้ขออภัยอยากรู้ไหมว่าเธอทำอะไรถึงได้เปลี่ยนชีวิตแบบนี้ติดตามจนจบแล้วคุณจะไม่อยากพลาดถูกมองข้ามว่าเป็นแค่ลูกสะใภ้จนแต่งตัวจนแย่ แต่พอเราเลิกกันรถหรูมาถึงทุกอย่างเปลี่ยนไปทุกคนตกใจและขอให้ขออภัย เช้าวันนั้นฟ้าครามใสท้องฟ้ากลับเงียบสงบราวกับทุกสิ่งจะยุติลงไปที่จุดนั้น เสียงประตูเปิดและปิดดังสนั่นในบ้านที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ ทุกคนที่นั่งอยู่ในห้องดูเหมือนจะไม่เคยรับรู้ความเจ็บปวดที่เก็บซ่อนอยู่ในใจฉัน ฉันรู้สึกถึงสายตาเย็นชาจากสมาชิกในครอบครัวของเขา พวกเขาดูเหมือนจะไม่เคยคิดถึงฉันเลยนึกถึงแค่ความผิดหวังที่มีต่อฉัน หลังจากที่เราทะเลาะกันในห้องนั่งเล่น น้ำตาที่พยายามเก็บไว้หลังไหลลงมา แต่ทันใดนั้นเสียงดังจากนอกบ้านก็ทำให้ทุกคนหันไปมอง เสียงเครื่องยนต์ของรถหรูที่ขับเข้ามาทำให้บ้านเงียบกริบ มันช่างเป็นช่วงเวลาที่ทุกคนหยุดชะงัก และทุกสายตาก็มองมาที่ฉันในขณะนั้น ไม่รู้ทำไมฉันรู้สึกเหมือนโลกนี้เปลี่ยนไปในพริบตา นี่คุณเอารถมาทำไมเขาถามเสียงแหลมด้วยความตกใจ แต่ฉันเพียงยิ้มให้เขาและมองเขาด้วยสายตาที่มีความหมาย แค่เลิกกันเท่านั้นฉันตอบกลับไป ทุกคนในบ้านมองไปที่รถหรูที่มาจอด ตอนนี้ไม่มีใครพูดอะไร และเสียงขอโทษจากทุกคนเริ่มดังขึ้นในห้อง คำขอโทษที่ไม่มีวันสามารถลบความเจ็บปวดออกจากใจฉันได้ แต่ในตอนนั้นฉันรู้ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมานั้น ฉันเป็นคนที่เปลี่ยนทุกอย่างได้ด้วยตัวเอง จากที่เคยถูกมองข้าม วันนี้ฉันได้เปลี่ยนชีวิตของตัวเองแล้ว และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ฉันไม่ต้องการความเห็นใจจากใครอีกแล้วตอนนี้ทุกคนเงียบไปเหมือนกับถูกจับได้ว่าทำอะไรผิดไป รถหรูที่จอดอยู่ข้างบ้านเหมือนกับสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นใหม่ ทุกสายตาหันมามองฉันในแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อน พวกเขาทั้งหมดเคยคิดว่าฉันเป็นแค่ลูกสะใภ้ที่ไม่ได้รับการยอมรับ แต่ตอนนี้รถหรูที่จอดอยู่ข้างบ้านทำให้พวกเขาทั้งหมดรู้ว่าฉันไม่ได้เป็นแค่ใครบางคนที่เคยถูกดูหมิ่น ฉันคือผู้หญิงที่สามารถเริ่มต้นใหม่ได้โดยไม่ต้องพึ่งพาใคร เธอทำอย่างนี้ได้ยังไงเสียงของเขาดังขึ้นอีกครั้ง แต่ฉันไม่ตอบกลับทันที ฉันยืนเงียบในขณะที่สายตาทุกคู่จับจ้องมา ฉันรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองอยู่ในจุดสูงสุดของชีวิต และทุกสิ่งที่เคยดูเหมือนจะเป็นปัญหากลับกลายเป็นเรื่องเล็กน้อยไปหมด คุณต้องการอะไรจากฉันฉันถามเสียงเรียบๆทุกคนในบ้านเงียบไป เหมือนกับพวกเขาต้องการหาคำพูดที่ดีที่สุดในการขอโทษ แต่ฉันไม่ได้รอคำขอโทษจากใคร มันเป็นสิ่งที่ฉันต้องจัดการกับตัวเอง เสียงก้าวเท้าของเขาดังขึ้นข้างหลังฉัน ฉันหันไปมองเขา สายตาของเขาเต็มไปด้วยความสำนึกผิด แต่ฉันไม่สนใจ เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้ คือการที่ฉันได้ค้นพบความมั่นคงในตัวเอง ทุกอย่างที่เขาทำในอดีตไม่สามารถทำให้ฉันรู้สึกเหมือนเดิมได้อีก ฉันกลับมาอยู่ในจุดที่พร้อมจะเดินต่อไปข้างหน้า และทำให้ตัวเองดีขึ้นในทุกๆวัน รถหรูที่จอดอยู่ข้างบ้านเหมือนเป็นสัญญาณที่บอกว่า ฉันจะไม่กลับไปเป็นคนเดิมที่เคยถูกมองข้ามอีกแล้วเสียงของเขาดังขึ้นอีกครั้งแต่ครั้งนี้ไม่ใช่คำขอโทษ เธอทำแบบนี้ไม่ได้เขาพูดเสียงสั่น ฉันมองเขาอย่างใจเย็นไม่รู้สึกโกรธไม่รู้สึกแค้น แค่รู้สึกว่าเขาคงไม่เข้าใจความหมายของการยืนหยัดอยู่ด้วยตัวเอง ทุกคนในบ้านยังคงเงียบ พวกเขาไม่รู้จะพูดอะไรหรืออาจจะไม่กล้าพูดอะไร ท่ามกลางความเงียบงันฉันเดินไปยังรถคันหรู มันไม่ใช่แค่รถแต่มันคือเครื่องหมายของการปลดปล่อยตัวเอง มันเป็นสัญญาณว่าฉันได้เลือกเส้นทางของตัวเองแล้ว คุณกลับไปเลยฉันพูดเสียงเรียบตัดสินใจเด็ดขาด เสียงแทรกแซงด้วยเสียงของการเดินไปที่ประตูและทุกคนในห้องคงรู้ว่าฉันไม่ได้พูดเล่น เขามองตามฉันด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสับสนและความผิดหวัง เธอไม่คิดถึงความรู้สึกของพ่อแม่ฉันเหรอเขาถามแต่คำถามนั้นมันไม่สำคัญสำหรับฉันแล้ว พ่อแม่คุณไม่ได้อยู่ในใจฉันฉันตอบกลับไป ฉันเดินออกไปจากบ้านความเย็นของอากาศยามเย็นทำให้ฉันรู้สึกสดชื่น เหมือนกับว่าทุกสิ่งที่ทับถมใจฉันมาหลายปีได้หายไป ในขณะที่เขายังคงยืนอยู่ในบ้านมองฉันจากไป โลกของฉันตอนนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับคำขอโทษจากใคร มันขึ้นอยู่กับการที่ฉันได้เรียนรู้ที่จะยืนหยัดด้วยตัวเอง เมื่อฉันนั่งลงในรถกำลังจะขับออกไปฉันรู้สึกถึงการเริ่มต้นใหม่ ไม่ใช่แค่การทิ้งอดีตแต่การเดินทางที่เต็มไปด้วยความเป็นไปได้ใหม่เสียงเครื่องยนต์ของรถหรูคำรามขึ้นเมื่อฉันเหยียบคันเร่ง มันเหมือนกับสัญญาณว่าโลกใบใหม่กำลังเริ่มต้น ฉันมองผ่านกระจกมองหลังเห็นบ้านที่เคยเป็นที่ของเรา มันดูห่างไกลไปแล้วและฉันก็ไม่รู้สึกถึงความผูกพันกับมันอีก ในความเงียบของรถความคิดและความรู้สึกของฉันเริ่มค่อยๆคลี่คลาย รถคันนี้ไม่ใช่แค่สัญลักษณ์ของความสำเร็จที่พวกเขาคิดว่าฉันต้องการ แต่มันคือสัญลักษณ์ของอิสรภาพที่ฉันได้รับ ถ้าฉันต้องเลือกอีกครั้งฉันจะเลือกความสงบสุขในใจ ไม่ใช่ความมั่งคั่งทางวัตถุที่ไม่มีวันเติมเต็ม ฉันทำได้แล้วฉันพูดเบาๆกับตัวเอง เพราะไม่ใช่แค่เงินหรือรถหรูที่ทำให้ชีวิตมีความหมาย แต่คือความมั่นคงในตัวเองความรู้สึกว่าฉันสามารถยืนหยัดได้ เมื่อถึงสี่แยกใหญ่ฉันหยุดรถและมองไปที่ท้องฟ้าสีส้มที่กำลังจะมืด การเดินทางของฉันยังไม่จบแต่มันคงไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ฉันไม่ได้แค่หนีจากอดีต แต่กำลังเดินไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจ และในใจฉันรู้ดีว่า สิ่งที่รอฉันอยู่ข้างหน้าไม่ใช่แค่รถหรู แต่มันคือชีวิตใหม่ที่ฉันได้เลือกเอง เมื่อฉันขับไปตามถนนที่คุ้นเคยความรู้สึกที่เคยเป็นเช่นนี้กลับมาท่วมท้น ท้องถนนที่เต็มไปด้วยไฟนีออนและรถที่วิ่งไปมาเหมือนจะสะท้อนความรู้สึกในใจของฉัน แต่ตอนนี้ฉันรู้สึกสงบและมั่นคงมากกว่าที่เคย ก่อนหน้านี้ฉันเคยกลัวการเดินคนเดียวในโลกใบนี้ แต่ตอนนี้โลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนกลับดูเหมือนเป็นพื้นที่ที่ฉันสามารถพิชิตได้ ฉันขับรถผ่านร้านกาแฟเล็กๆที่เคยเป็นสถานที่ที่เขาพาฉันไปหลายครั้ง ตอนนั้นความรู้สึกของฉันเหมือนกับการมีชีวิตที่ถูกกำหนดไว้ แต่ตอนนี้ฉันรู้ว่าฉันสามารถสร้างชีวิตที่ฉันต้องการได้ด้วยตัวเอง ทุกๆความเจ็บปวดในอดีตมันเหมือนกับบทเรียนที่ทำให้ฉันแข็งแกร่งขึ้น และฉันไม่อยากกลับไปเป็นคนเดิม ข้างๆฉัน วิวของเมืองเปลี่ยนไปตามจังหวะการขับรถ สัญญาณไฟสีเขียวทำให้ฉันขับผ่านไป แต่หัวใจฉันกลับหยุดอยู่ที่บางอย่างที่สำคัญ ไม่ใช่แค่เรื่องของรถหรูหรือชีวิตที่ได้รับการยอมรับจากคนอื่น แต่คือความเข้าใจในตัวเอง การรู้ว่าฉันคือคนที่สามารถสร้างเส้นทางของตัวเอง และแม้ว่าบางคนอาจจะยังคงไม่เข้าใจ ฉันรู้ดีว่าฉันไม่ต้องการการยอมรับจากใครอีกแล้ว การเดินทางครั้งนี้จะยังคงยาวนาน แต่ทุกก้าวที่ฉันก้าวไปข้างหน้า ฉันก็รู้ว่า มันคือเส้นทางที่ฉันเลือกเองในขณะที่ฉันขับรถไปตามถนนที่สว่างไสวด้วยแสงไฟจากเมือง ฉันเริ่มรู้สึกว่าทุกการเคลื่อนไหวของฉันนั้นเต็มไปด้วยความหมาย มันไม่ใช่แค่การขับรถไปยังจุดหมายที่ชัดเจน แต่มันคือการเดินทางที่เต็มไปด้วยการค้นพบตัวเอง เส้นทางข้างหน้าอาจจะไม่ราบรื่น อาจจะเต็มไปด้วยอุปสรรคที่รออยู่ แต่สิ่งที่สำคัญคือฉันไม่ต้องกลัวที่จะเผชิญหน้ากับมันอีกแล้ว เพราะวันนี้ฉันได้เลือกที่จะเป็นคนที่แข็งแกร่ง และไม่ยอมแพ้ต่อคำพูดหรือการตัดสินจากใคร เสียงเพลงจากวิทยุเบาๆทำให้บรรยากาศดูอบอุ่นขึ้น ฉันยิ้มให้กับตัวเองในกระจกหน้ารถ และรู้สึกได้ถึงความสงบที่มาจากภายใน มันเหมือนกับการปลดปล่อยตัวเองจากความเครียดและความกลัวที่เคยครอบงำ และตอนนี้ทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นไปได้ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างอนาคตใหม่ หรือการเริ่มต้นชีวิตที่ไม่เหมือนใคร ฉันรู้ว่าฉันจะไม่หันกลับไปหาความเจ็บปวดที่เคยเกิดขึ้นในอดีต เพราะฉันได้เรียนรู้แล้วว่า การเดินต่อไปข้างหน้าเท่านั้นที่สำคัญ ในขณะที่รถคันหรูขับไปตามถนน ฉันเริ่มเห็นภาพของตัวเองที่เต็มไปด้วยความมั่นใจ ไม่ต้องมีใครคอยบอกให้ทำอะไร เพราะตอนนี้ฉันรู้ว่าฉันคือผู้ควบคุมชีวิตตัวเองขณะที่ฉันขับไปตามถนนที่เงียบสงบในยามค่ำคืน บรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยแสงไฟจากเมืองที่สาดส่อง แต่ในใจฉันกลับรู้สึกถึงความสงบที่ไม่มีอะไรสามารถทำลายได้ ทุกก้าวที่ฉันขับไปฉันรู้สึกถึงความมั่นคงที่เคยหายไป เหมือนกับว่าโลกทั้งใบกำลังอยู่ในมือฉัน ฉันไม่ต้องการอะไรอีกแล้วนอกจากชีวิตที่ฉันสามารถกำหนดเองได้ ในกระจกหน้ารถเงาของฉันสะท้อนกลับมาด้วยรอยยิ้มที่ไม่เคยมีมาก่อน มันเป็นรอยยิ้มของคนที่ค้นพบตัวเอง และรู้ดีว่าทุกสิ่งที่เคยเกิดขึ้นนั้นเป็นแค่บทเรียน มันไม่ใช่สิ่งที่ต้องพลาดไปหรือเสียใจ แต่เป็นการเรียนรู้ที่ทำให้ฉันแข็งแกร่งขึ้น เมื่อถึงจุดที่ฉันต้องเลี้ยวรถไปทางขวา สายตาของฉันมองไปข้างหน้าเห็นเส้นทางที่เต็มไปด้วยความหวังและความเป็นไปได้ มันไม่ได้เป็นแค่เส้นทางในชีวิต มันคือทางเลือกที่ฉันเลือกเอง ฉันไม่ได้ต้องการให้ใครมาควบคุมชีวิตฉันอีก ทุกคำพูดที่เคยทำให้ฉันรู้สึกได้ค่าตอนนี้มันดูเหมือนจะไม่มีความหมาย ทุกสายตาที่เคยมองฉันด้วยความสงสัย ตอนนี้ก็เหมือนจะกลายเป็นแค่เงาที่เลือนลางไป โลกที่เคยยากลำบากกลับกลายเป็นที่ที่ฉันพร้อมจะเผชิญหน้า และรู้ว่าไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร ฉันก็ยังคงยืนหยัดอยู่ที่นี่ การเดินทางครั้งนี้ไม่เพียงแต่เปลี่ยนชีวิต มันได้เปลี่ยนวิธีที่ฉันมองโลกและตัวเองเมื่อรถค่อยๆเลี้ยวเข้าไปในถนนที่ฉันไม่เคยคิดว่าจะมา ทุกอย่างรอบตัวเริ่มเปลี่ยนไป แสงไฟที่สว่างจ้าและเงียบสงบในที่นี้ทำให้ฉันรู้สึกเหมือนกับการเริ่มต้นใหม่ ฉันรู้ว่าตัวเองไม่ได้หลุดพ้นจากความเจ็บปวดเพียงแค่การขับรถออกมา แต่การออกมาเดินทางครั้งนี้คือการทำให้ฉันค้นพบเส้นทางที่แท้จริงของตัวเอง เสียงเครื่องยนต์เบาๆทำให้ฉันรู้สึกถึงความมั่นคง เหมือนกับการได้กลับมาที่บ้านที่จริงๆแล้วฉันเพิ่งเริ่มสร้างมันขึ้นมา แต่ความรู้สึกภายในกลับเต็มไปด้วยความสุข ฉันไม่เคยคิดว่าแค่การขับรถไปยังที่ที่ไม่รู้จักจะสามารถทำให้ฉันรู้สึกมีชีวิตชีวาขนาดนี้ ทางที่ไม่เคยคุ้นเคยกลับเต็มไปด้วยความเป็นไปได้ใหม่ และฉันเริ่มรู้สึกถึงการเป็นเจ้าของชีวิตที่แท้จริง ฉันไม่ต้องมองหาคำตอบจากใคร มันอยู่ในตัวฉันเอง ในขณะที่รถคันนี้ขับไปตามทางอย่างเงียบสงบ ฉันได้เรียนรู้ว่าความสุขไม่ใช่สิ่งที่อยู่ภายนอก มันอยู่ในใจของฉันเอง และในช่วงเวลานี้ฉันรู้ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นได้สร้างฉันขึ้นใหม่ มันคือการเริ่มต้นที่แท้จริง ไม่ใช่แค่การเดินจากอดีต แต่การเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคง สิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้คือ การที่ฉันยืนหยัดและมีความมั่นใจในตัวเอง และรู้ว่าทุกๆก้าวที่ฉันเดินไปข้างหน้า มันจะนำพาฉันไปสู่อนาคตที่ไม่มีใครสามารถหยุดยั้งได้เมื่อรถคันหรูเคลื่อนตัวไปตามถนนที่ไม่คุ้นเคย ฉันรู้สึกถึงความเงียบสงบที่ต่างออกไป ในใจของฉันไม่มีความกลัวเหลืออยู่ ทุกๆสิ่งที่เคยสร้างความหวาดกลัวในอดีต ตอนนี้มันเหมือนแค่ความทรงจำที่เลือนลาง ท้องฟ้าค่ำคืนเริ่มส่องแสงดาวที่น้อยนิด แต่มันกลับดูสวยงามและมีความหมายมากขึ้น ในเวลานั้นฉันรู้สึกได้ถึงพลังที่แตกต่างจากเดิม มันไม่ใช่แค่พลังที่มาจากภายนอก แต่มันคือพลังที่เกิดจากการยอมรับตัวเอง จากการยืนหยัดในเส้นทางที่เลือก และจากการเข้าใจว่าการเปลี่ยนแปลงไม่ได้เกิดขึ้นจากการหลบหนี แต่จากการเผชิญหน้าและเรียนรู้จากทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ในขณะที่รถเคลื่อนที่ไปข้างหน้า ฉันได้พบกับสัญญาณบางอย่างที่บอกว่า นี่คือการเริ่มต้นใหม่ ไม่ใช่แค่การเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่การเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่กับตัวเอง มันไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ ฉันพูดเบาๆกับตัวเอง แค่ทำให้มันดีที่สุดในแบบที่เราเป็น สายลมพัดผ่านหน้าต่างรถ และในขณะนั้น ฉันรู้สึกถึงความเป็นอิสระที่ยิ่งใหญ่ ฉันไม่ได้ต้องการให้ใครมาเป็นผู้กำหนดชีวิตฉันอีกต่อไป ทุกย่างก้าวที่ฉันเดินตอนนี้ มันคือการก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง และในที่สุด ฉันก็เข้าใจว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตคือการเลือกที่จะเป็นตัวของตัวเอง และตอนนี้ ฉันพร้อมที่จะทำให้ทุกวันเป็นวันใหม่ที่ดีขึ้น เมื่อรถขับไปข้างหน้าท้องฟ้าก็เริ่มเปลี่ยนสีจากส้มทองเป็นม่วงเข้ม ดาวเริ่มส่องแสงวับๆบนฟ้า มันเหมือนกับการสะท้อนความรู้สึกของฉันในตอนนี้ ทุกสิ่งที่เคยเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วกลับค่อยๆช้าลง เหมือนกับโลกนี้ได้หยุดหมุนให้ฉันได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเอง ฉันไม่ได้รีบร้อนอีกแล้ว ทุกอย่างที่เคยรู้สึกว่าเป็นความเร่งด่วนตอนนี้กลับกลายเป็นเรื่องเล็กน้อย ฉันรู้สึกเหมือนกับการเริ่มต้นใหม่ การเรียนรู้ที่จะไม่รีบร้อนเดินทางไปยังจุดหมาย เพราะทุกก้าวที่ฉันก้าวไปตอนนี้มันสำคัญพอๆกับจุดหมายที่ฉันจะไปถึง เสียงเพลงจากวิทยุในรถค่อยๆดังขึ้น ทำนองของมันทำให้ทุกอย่างดูสงบและลงตัว และในเวลานั้น ฉันก็รู้สึกว่าฉันได้เริ่มเรียนรู้ชีวิตในแบบที่ไม่เคยคิดว่าจะเป็น ฉันทำได้แล้ว ฉันพูดออกมาด้วยรอยยิ้ม มันเป็นคำพูดที่ไม่เคยพูดกับตัวเองมาก่อน แต่มันกลับรู้สึกเหมือนกับการปลดล็อกบางสิ่งในใจ รอยยิ้มที่ฉันยิ้มให้ตัวเองในกระจก มันเป็นรอยยิ้มของคนที่ยอมรับทั้งความผิดพลาดและความสำเร็จของตัวเอง ไม่ว่าจะมีอุปสรรคอะไรข้างหน้า ตอนนี้ฉันรู้ดีว่าฉันจะสามารถก้าวผ่านมันไปได้ ถนนที่ไม่มีที่สิ้นสุดข้างหน้าคือเส้นทางที่ฉันเลือกเดิน ไม่มีการกลับไปในอดีต ไม่มีการตัดสินจากใคร เพียงแค่การยืนหยัดในเส้นทางของตัวเองในขณะที่ฉันขับรถไปข้างหน้าความเงียบที่ล้อมรอบตัวฉันเริ่มกลายเป็นเพื่อนที่คุ้นเคย เสียงของเครื่องยนต์และการหมุนของล้อทำให้ทุกอย่างดูเรียบง่าย แต่ในความเรียบง่ายนั้นกลับเต็มไปด้วยความหมาย เหมือนกับการเดินทางที่ค่อยๆเผยตัวตนที่แท้จริงของฉัน รถคันนี้ไม่ใช่แค่เครื่องมือในการเดินทาง แต่มันคือสัญลักษณ์ของอิสรภาพที่ฉันสามารถสัมผัสได้ด้วยมือของตัวเอง ทุกครั้งที่ล้อหมุนไปข้างหน้าฉันรู้สึกถึงความมั่นคงในใจ ไม่มีอะไรที่จะทำให้ฉันหยุดได้อีกแล้ว มองไปข้างหน้า ถนนที่ว่างเปล่ารอให้ฉันเลือกเส้นทางที่ต้องการ และในขณะนั้น ฉันเข้าใจว่า การเดินทางในชีวิตไม่ได้ขึ้นอยู่กับปลายทาง มันขึ้นอยู่กับวิธีที่ฉันเลือกจะเดิน มันเป็นเส้นทางที่ฉันสร้างขึ้นเอง ทุกๆความท้าทายที่เคยทำให้ฉันกลัวตอนนี้มันกลับกลายเป็นแค่บททดสอบเล็กๆ ที่ช่วยให้ฉันรู้ว่าฉันแข็งแกร่งแค่ไหน ทุกครั้งที่ล้อหมุนไป ทุกครั้งที่ฉันเลือกจะก้าวต่อไป มันคือการยืนยันว่าฉันจะไม่หยุดเดินทาง จะมีหรือไม่มีกำลังใจจากใคร จะมีหรือไม่มีใครอยู่ข้างๆฉัน สิ่งสำคัญคือฉันยืนอยู่ที่นี่ตอนนี้ และฉันจะเป็นคนที่กำหนดชีวิตของตัวเองในขณะที่ฉันขับไปตามถนนที่ทอดยาวไปข้างหน้า ฉันเริ่มรู้สึกเหมือนกับว่าไม่มีอะไรที่สามารถหยุดฉันได้ โลกนี้กว้างใหญ่และเต็มไปด้วยโอกาส และทุกโอกาสก็เริ่มมองเห็นชัดเจนขึ้น การเดินทางที่ยาวไกลไม่เคยทำให้ฉันท้อ แต่กลับทำให้ฉันรู้สึกถึงความเป็นไปได้ที่ไม่สิ้นสุด ทุกครั้งที่ฉันหมุนพวงมาลัยมันเหมือนกับการควบคุมเส้นทางชีวิตของตัวเอง ไม่ต้องกังวลว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเดินหน้าต่อไป เมื่อฉันขับรถผ่านเมืองที่คุ้นเคย ภาพบางอย่างในอดีตกลับมาปรากฏขึ้นในหัว แต่คราวนี้มันไม่ทำให้ฉันรู้สึกเจ็บปวด มันกลับทำให้ฉันรู้สึกขอบคุณ ขอบคุณสำหรับบทเรียนที่ได้เรียนรู้จากมัน ขอบคุณสำหรับทุกการต่อสู้ที่ช่วยทำให้ฉันแข็งแกร่งขึ้น สิ่งที่เคยเป็นภาระหนักในใจตอนนี้กลับกลายเป็นแค่ความทรงจำที่ผ่านไป และเมื่อมองไปข้างหน้า ฉันรู้สึกเหมือนกับว่าโลกทั้งใบกำลังเปิดทางให้ฉัน ทุกๆความฝันที่เคยคิดว่าเป็นไปไม่ได้ตอนนี้กลับเป็นสิ่งที่สามารถจับต้องได้ ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จในอาชีพ การเดินทางไปในที่ที่ไม่เคยไป หรือแม้แต่การค้นพบตัวเองในมุมที่ไม่เคยรู้จัก ตอนนี้ฉันรู้ว่าไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ มันแค่ขึ้นอยู่กับว่าฉันพร้อมที่จะก้าวออกจาก comfort zone และเดินหน้าต่อไปหรือไม่ และในขณะนี้ ฉันพร้อมที่จะทิ้งทุกสิ่งที่เคยยึดติด เพราะฉันได้ค้นพบความมั่นคงในตัวเองแล้วเมื่อเวลาผ่านไป รถค่อยๆเลี้ยวเข้าสู่ถนนที่ดูเงียบสงบและห่างไกลจากความวุ่นวาย ตอนนี้ไม่มีเสียงของเมืองหรือผู้คนที่ทำให้ฉันรู้สึกกดดัน แสงดาวส่องสว่างบนท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นเพื่อนร่วมทางที่เยี่ยมยอด ความเงียบสงบที่ล้อมรอบตัวฉันในตอนนี้ทำให้ฉันรู้สึกถึงความเป็นอิสระที่แท้จริง มันไม่ใช่แค่การขับรถจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่ง แต่มันคือการเดินทางภายในจิตใจ เป็นการค้นพบว่าฉันสามารถสร้างความสุขในตัวเองได้ โดยไม่ต้องพึ่งพาใคร ไม่ว่าจะเป็นการเลิกจากอดีตหรือการเริ่มต้นใหม่ สิ่งสำคัญคือการยอมรับตัวเองและทุกความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ความรู้สึกในตอนนี้ไม่เหมือนกับที่เคยเป็นมาก่อน มันไม่ใช่ความรู้สึกของคนที่ต้องหลบหนี แต่เป็นความรู้สึกของคนที่ยอมรับและก้าวไปข้างหน้า ฉันไม่ต้องการคำแนะนำจากใคร เพราะตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าเส้นทางของตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ยิ่งขับไปข้างหน้าฉันยิ่งเข้าใจว่าไม่มีอะไรที่ฉันไม่สามารถทำได้ เพราะทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมาในชีวิตนั้นมีความหมาย มันช่วยให้ฉันเติบโตและก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง และทุกๆการเลือกที่ฉันทำตอนนี้ มันกำลังบอกตัวเองว่าฉันเป็นคนที่มีความหมาย ฉันยิ้มให้กับตัวเองในกระจก และรู้ดีว่าอนาคตที่รออยู่ข้างหน้านั้นเป็นของฉันที่จะก้าวไปด้วยความมั่นใจในขณะที่ฉันขับไปข้างหน้า บรรยากาศรอบตัวยังคงเงียบสงบ แต่ภายในใจของฉันกลับเต็มไปด้วยความรู้สึกที่อบอุ่นและมั่นคง มันเหมือนกับการเริ่มต้นใหม่ในทุกๆย่างก้าว ถนนที่ว่างเปล่าด้านหน้าคือโอกาสใหม่ๆที่รออยู่ ไม่ว่าจะเป็นการทำความฝันให้เป็นจริง หรือการสร้างชีวิตที่เต็มไปด้วยความหมาย ทุกๆสิ่งที่เคยทำให้ฉันรู้สึกหวาดกลัวตอนนี้มันกลายเป็นแค่บทเรียนที่ช่วยสร้างฉัน ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้จากความผิดพลาดหรือการยอมรับตัวเองในทุกๆสถานการณ์ ฉันไม่จำเป็นต้องหาความสมบูรณ์แบบจากภายนอก แต่ทุกความไม่สมบูรณ์ที่ฉันเคยรู้สึก กลับกลายเป็นสิ่งที่ทำให้ฉันเข้าใจว่า ความแข็งแกร่งจริงๆมาจากการยอมรับและเรียนรู้ที่จะเป็นตัวของตัวเอง เส้นทางข้างหน้าอาจจะยังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แต่ตอนนี้ฉันรู้ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ฉันก็จะสามารถเผชิญหน้ากับมันได้ ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นใหม่หรือการพบกับความท้าทาย ฉันพร้อมที่จะเดินต่อไปข้างหน้า เพราะฉันรู้ว่าเส้นทางนี้คือเส้นทางของฉันเอง และในทุกๆก้าวที่ฉันก้าวไป ฉันรู้ว่าไม่มีอะไรที่ฉันทำไม่ได้ เพราะฉันได้ค้นพบความจริงที่สำคัญที่สุดในชีวิต การเป็นตัวเองและรักในสิ่งที่ตัวเองเป็น การเดินทางยังคงดำเนินต่อไป และท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเข้มขณะรถคันหรูของฉันยังคงเคลื่อนที่ไปข้างหน้า แสงไฟจากเมืองในระยะไกลเริ่มมองเห็นชัดขึ้น แต่ความรู้สึกภายในฉันกลับคงอยู่ในสภาพของความสงบและความเชื่อมั่น ในที่สุด ฉันก็เข้าใจว่าไม่มีทางที่จะย้อนกลับไปในอดีต สิ่งที่สำคัญไม่ใช่การเดินกลับไปแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว แต่มันคือการทำให้แต่ละวันเป็นสิ่งที่ดีขึ้นไปเรื่อยๆ ฉันเริ่มยิ้มให้กับตัวเองในกระจกหน้ารถ ยิ้มให้กับผู้หญิงคนนี้ ผู้ที่สามารถผ่านพ้นทุกอุปสรรคมาได้ และตอนนี้เธอกำลังเดินทางไปสู่สิ่งใหม่ๆที่ไม่เคยคาดคิด รถเคลื่อนผ่านทางแยกใหญ่ แต่ครั้งนี้ฉันไม่ต้องตัดสินใจในแบบเดิมๆ เพราะฉันรู้ว่าทุกเส้นทางที่ฉันเลือก มันจะพาฉันไปยังที่ที่ดีที่สุด และไม่สำคัญว่าใครจะอยู่หรือไป สิ่งที่สำคัญคือการเดินทางนี้ เป็นของฉัน เป็นการเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและกล้าหาญ ในที่สุด ฉันเข้าใจแล้วว่า ชีวิตไม่ใช่เรื่องของการรอคอยให้บางสิ่งเกิดขึ้น แต่คือการสร้างสิ่งที่ต้องการด้วยมือของตัวเอง ฉันยอมรับในตัวเอง และพร้อมที่จะสร้างอนาคตใหม่ด้วยความเชื่อมั่น ทุกสิ่งที่เคยผ่านมามันได้ทำให้ฉันแข็งแกร่งขึ้น และทุกความท้าทายที่รออยู่ข้างหน้า ฉันก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมันเวลาผ่านไปอย่างเงียบๆขณะที่ฉันขับไปข้างหน้า ความรู้สึกสงบในใจกลับกลายเป็นแรงขับเคลื่อนที่สำคัญที่สุดในชีวิต ฉันไม่รู้ว่าจะไปถึงไหน แต่ทุกๆก้าวที่ฉันก้าวไป ฉันรู้ว่าฉันได้เลือกทางนี้เอง ไม่มีอะไรที่ต้องกลัวอีกแล้ว อดีตที่เคยลึกลับและเต็มไปด้วยความเจ็บปวดตอนนี้กลับกลายเป็นบทเรียนที่สอนให้ฉันเข้าใจโลกและตัวเอง ฉันไม่ต้องการการยอมรับจากใคร ฉันรู้ว่าฉันสามารถสร้างชีวิตที่ฉันต้องการเองได้ เส้นทางที่ฉันเลือกเดินไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ มันอาจเต็มไปด้วยหลุมพรางและความท้าทาย แต่ทุกๆก้าวที่ฉันทำ มันเป็นการเลือกที่จะเติบโตและเดินไปข้างหน้า เมื่อมองไปข้างหน้า ฉันเห็นความหวังใหม่ๆที่รออยู่ โลกนี้ยังคงหมุนไป และทุกๆการเดินทางมีเรื่องราวที่น่าสนใจรออยู่ ไม่มีจุดสิ้นสุดที่แน่นอน แต่บางทีการเดินทางก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด และสำหรับฉัน การเดินทางนี้เพิ่งจะเริ่มต้น